ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามโค้งสุดท้ายของแม่ค่ำนะคะ แม่ค่ำบอกว่าแมวขึ้นรถหามือซ่อนแล้วนะคะขึ้นหารอบแล้วนะคะงวดที่ผ่านมาก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ทะเบียนหนึ่งสองนะคะ ออกตรงๆเลยนะคะงวดนี้ขึ้นแล้วหารอบจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ นะคะ แม่ค่ำว่าขึ้นหลายมือแล้วนะคะมื้อนี้ขึ้นเมิดมือนะคะ
แต่ว่า หาเนี่ย ก็เลยมาอยู่
ฝันว่างใดก็แม่
ฝันว่าน้องไผ่เพิ่นมา น้องไผ่เพิ่นให้คำนายมา
อืม
มานี่ละบัดนี้อัน อยู่หลังบ้าน คือจังมันเป็นคู่แท้เป็น นั่นล่ะดันน้ำดันหยังเฮ็ดเป็นคู่อยู่หลังบ้านนั่นเฮ็ดเป็นคู่ไงอะโลดบัดนี้มันเลยขาดแล้วเป็นโศกเป็นหยัง แม่เลยสิหาดินมาอัดแม่เอามือไปจกหยังให้ส่วนดินขึ้นแม่สิมาอันอัดแม่
จ้า
น้ำไหลคักก็หยังให้ไหลบางแห้ง ตั้งเป็นโศก อัน บัดนี้แม่ก็เลยว่าอาว่าสั่นมา ลองเบิ่งจักหน่อยในเด้ออย่าลองหลายก็เลยว่าจั่งซี้ข่อยคือฝันได้สิบเอ็ดคักแท้ว่าซั่น
อืม
บอกเพิ่น
สิบเอ็ด
อื้อฝันได้ เลขสิบเอ็ดตัวเดียวแม่ซื้อน้ำยาผ้าไว้ที่นี่มาฝัน
เอาเลขสิบเอ็ดมาแตะใส
ลงน้ำ กะอันเลยลงไว้อันน้ำผ้าเจ้าลงไว้ให้ข่อยเนี่ยข่อยลงให้มันฝันกันนะว่าซั่น
อ่าอ่า
ก็เลยมาฝันอันว่าอามาเฮียนน่ะ มาก็เลยว่าอา อันล่องเบิ่งในเด้ออย่าล่องหลายข่อยฝันได้เลขสิบเอ็ดได้คักคักว่าซั่น ก็เลยโทรหาเพิ่นอัน
บอกกันได้ฝันนี่บ่
ว่า บอกในฝัน ผู้อื่นก็บ่สนใจดอก ว่าเอ้าจังไดจังบอกเพิ่นว่าซั่น <laughs> ก็สิเคยเคยบอกเลขกันตัว
อ
ไว้กันตั้งแต่กี้นั่นแม่นปานตายเห็นหมดแล้ว
ื ม
แต่กี้มันออก ตั้งแต่บ่ทันได้มี YouTube อยู่หยังเนาะ
สิบเอ็ด
อืมคันฝันได้เป็นตัวก็ว่าแม่นแม่นคักอยู่นั่นล่ะ
เราแมวขึ้นรถทะเบียนหยังอ่ะ
แล้วเหรอพ่อ
แปดห้าหนึ่งสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
จ้าสวัสดีจ้า
แปดห้า
พ่อตะโดดหรอบ่
หัวตะมานี่ล่ะลุงเพิ่ง
มานะ
วานคนมาขายอหย่าง
เพิ่งมานี่ล่ะค่ะ
บ่มันคนมาขายอย่างเต้ อ๋อ คนมาขายเลขนี่ละ
มันว่าแมวขึ้นรถมื้อนี้ขึ้นจังรอบแล้วแม่
ห่วยหลายรอบแล้วดิ
เอา
นับหลงผู้แล้ว มัน
อะ
หลาย
เที่ยวขึ้น
ละงวดงวดที่ผ่านมานี่เพิ่น
รอบแล้ว
ขึ้นขึ้นเมื่อวานนี่ตีห้า
ขึ้น
ขึ้นเมื่อวานตีห้า
เดี๋ยวหนูย้อนถามก่อนงวดที่ผ่านมานี่ขึ้นจักมือ
จ้ะจ้ะ ขึ้นยี่สองมือ
ขึ้นอยู่สองมือ
โอ้ขึ้นอยู่สองมือใส่กัน
จ้ะ
แม่ค่ำก็บ่ได้เว้าให้ฟังเนาะเลขออกหนึ่งสองตรงๆเลยบ่ค่ะ
จ้ะ
ทะเบียนมันหนึ่งสองมันบ่
แปดห้าหนึ่งสอง
อืมแปดห้าหนึ่งสอง
ทะเบียนแปดห้าหนึ่งสอง
จ้ะ
บัดนี้งวดนี้ขึ้นแมวโตเก่าบ่
จ้ะบุญทิ้งละขึ้น
อืมโตเก่าคือเก่า
จ้ะ บัดนี้ขึ้นแล้วก็ แม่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 อยู่หันแล้ว
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
เอิ้นแม่เบิ่งว่าเจ้าของขี่รถใดนะนะเอิ้นแม่มาเบิ่งเจ้าของขี่รถ
อ๋อ ย่านเฮาบ่เห็นเพิ่น
เอ อ
แม่นบ่ล่ะแม่นว่าเอิ้นเบิ่งขี่รถบ่ล่ะว่าเพิ่นว่าเลขสิออกเลขรถบ่เนาะ
เลขออกดีนี่ติ
ก็
อืมอืม
กะสิว่าคันแม่นปากเป็นกะสิว่าซื้อเอาเด้อแม่จ๋าซื้อเอาเด้ออีหลาให้โชคแล้วกะสิว่าเนาะแนวปากบ่เป็น
ซื้อไปละบัดนี้
อัน บ่ทันซื้อ
เพิ่งไปซื้อแต่เลขสิบเอ็ดนั่น
ซื้อแต่ซุ่มนั่นล่ะซื้อไว้
อื
ซื้อไว้ให้มันฝันนี่ซื้อ
มซื้อไว้ให้ฝันคือเลขสิบเอ็ด ซื้อแล้วฝันดีบ่บัดนี้เลขสิบเอ็ด
ก็ฝันว่าได้เลขสิบเอ็ดล่ะก็เลยบอกหมู่ว่าหมู่อามาเฮือน
อ
อืม
ื
มาบ้าน
ม
มายามกันก็เลย ซื้อเอาในเด้ออาว่าสั่นข่อยฝันได้คักคักได้สิบเอ็ดตัวเดียวว่าสั่น เอาบ่มันมันสิออกอยู่ที่คือได้เลขเป็นตัวหวดนี่ว่าสั่นเนาะ
อืม
บ่ได้คิดได้หยังนี่มันฝันไป
คลิปก่อนคลิปคลิปก่อน
คลิปก้อนนั่นเพิ่นฝันว่าอั่น
ฝันว่าเขาเจ้าตาย
เขาเจ้าตาย
ฝันว่าเมียคู่ตาย
อืม
เขาเจ้าเถียง
เนื้อเถียงเรื่องอายุ
อืม
เรื่องอายุ
กัน
เออ
กันอายุเท่าใดเนาะในคลิปนั้นหนูบ่ได้ข้อมูล
ห้าห้า ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าปี
จ้ะ
เดี๋ยวถ้าลุงเฮงจักหน่อยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถนำกันเด้อค่ะ
อ๋อตอนอ๋อแต่ตอนนี้ทางเขาบ่
อืม ถ้าลุงเฮงแล้วสิไปเบิ่งทะเบียนรถ ว่าเพิ่นขึ้นรถคันใดนะ
มาสาจักหน่อยนะครับเด้อมื้อนี้ ขาไปอันนั้นอันนี้อยู่
อย่าว่าอันนั่นเด้อเลขสิบเอ็ดนี่ ซื้อเบิ่งแน่เด้ออาเทียมันแมน
เลขบ่ได้กลับนี่ว่าแต่
จ้ะ
เลขบ่ได้กลับ
อย่าสว่าบ่มักมักบ่มักก็ซื้อโลด
อัน เว้ากันไปแล้วมีตัวใดแน่
ก็มีแต่เลขรถนี่น่ะ
บ่มีทะเบียนรถบ่
เลขรถแต่ว่าสิไปท้ายรถให้เพิ่นเบิ่งอยู่แต่ว่าว่า
จ้ะ
อืม
แมวขึ้นรถงวดที่ผ่านมาก็ขึ้น
ทะเบียนรถ
แปดห้าหนึ่งสอง แต่ว่างวดที่ผ่านมาออกหนึ่งสองแล้วสิบ่
มันออกแปดหนึ่งสองแม่นบ่มาหั่น
จ้ะ
ออกแปดหนึ่ง
นั่นแหละ
แปดหนึ่งสอง
สองเลย
ออกแปดหนึ่งสอง วันนี้ก็เลขฝัน
สิบเอ็ด ก็สิบ่เหลือแปดห้านี่ติ
มันสิออกตัวใด
หันออกตัวเก้าก็สิ หาหนึ่งสองแล้วงวดว่าหันออกแปดหนึ่งสองแล้วเนาะ
งวดงวดมันหัน
หาเที่ยวแปดหา
อืม
ทั้งหน้า
เดี๋ยว
เป็นหาหนึ่งก็ได้
อธิบายเพิ่นฟังก่อน
อ่ะเอาอธิบายสันขันบ่ไปเบิ้งรถก็อธิบายเลยเอาจัง
อ๋อนนทิยาอธิบายมันได้คุยกับแม่คำก่อนแล้ว
เอ่อแมวขึ้นรถ แมวขึ้นรถทะเบียนแปดหาหนึ่งสองงวดที่ผ่านมาก็ขึ้นขั้นนี้นะคะเลขออกหนึ่งสองงวดนี้ขึ้น จักมือละ
หาเทีย
หารอบแล้วนะคะขึ้นหารอบแล้วแม่ค้ามว่า
จ้ะ
ค่ะตัดข้างหน้าจะเป็นแปดหาข้างหลังก็เป็นหนึ่งสองนะคะเลขสามตัวจะเป็นหาหนึ่งสองเพื่อว่าเลขหนึ่งสองออกแล้วก็สิเหลือแปดหานะคะแต่ว่าเลขแม่ค้ำฝันนี่คือ หนึ่งหนึ่งหางเดียวนะคะอ่ะลุงเฮงถาม
เลขความฝันหนึ่งหนึ่งหางเดียว เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ้งอันนี้ก่อนเบิ้งทะเบียนรถ อยู่ในบ้านบ่ครับแม่ครับ
แมวขึ้นรถ
นะครับเด้อนะครับ ตั้งแต่งวดที่ผ่านมานะครับเพิ่น
แม่ค่ำเพิ่นคิดว่ามันบ่ออกเพิ่นเลยบ่บ่เว้า
ครับ
<laughs> มันออกออกตรงๆเลย
เห็นนั่น แมวบุญทิ้งนะครับขึ้นรถคันนี้ขึ้นหลายเทื่อขึ้นมาได้ก็เอิ้น
เพิ่นย้านบ่เห็นเพิ่นเลยเอิ้น
ย่านแม่บ่เห็น
ย่านแม่บ่เห็น
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะคะ
เพิ่นได้เอิ้น เดี๋ยวพอเห็นพาไป
เลย
ทะเบียนรถเพิ่นนะครับเพิ่นขึ้นคันนี้นะครับ งวดนี้นะครับได้รอบนี้ขึ้นแล้วหาเทือ นะครับ
หารอบแล้ว
ขึ้นหารอบแล้วขึ้นหารอบนะครับทะเบียนรถก็สิแปดห้าหนึ่งสองนั่นบ่ครับงวดที่ผ่านมาออกแปดหนึ่งสอง นะครับ บัตรที่นี่มันก็สิบ่เหลือแปดห้าแปดหนึ่ง
แปดหาหนึ่งเดี๋ยวเด้อลุง
เนาะ
มันเหลือแปดหาหนึ่งกับ หาหนึ่งสอง เท่าที่หนูเท่าที่หนูสังเกตนะ
สองหาร สองหนึ่งหาก็ได้
สองหนึ่งหาหรือแปดหาหนึ่ง
แล้วก็แปดหาหนึ่ง
ถ้าตัดสองตัวก็จะมีแปดหาหาหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่งสอง
แปดหนึ่งหาหนึ่ง
เท่ากับว่ามันอยู่ในนี่เนาะเลขจะวน
ที่เหลืออยู่ แล้วก็หาสอง
เลขจะวนอยู่ในนี่
เลขต้องวนอยู่ในนี่นะครับ
เพิ่นว่าขึ้นหลายรอบแล้วไหมเดี๋ยวไปสรุปใส่สมุดให้เด้อค่ะ
รอบนี้เพิ่นขึ้นหาหาเทื่อแล้วนะครับ
ขึ้นห้ารอบ
ขึ้นหารอบแล้ว
ว่ามันเพิ่นให้เอาหาเป็นตัวอย่างติ
ยังว่าซื้อมันหาหนึ่งหาแปดนี่ว่า
หาแปดหาหนึ่งหาสองนี่บ่
ก็เป็น หกหก จับเทียที่สามนี่เป็นศูนย์หนึ่ง
อืม
ลองเห็ดเบิ่งกันนะมันสิจับใหม่บ่ว่าซั่น
แมวผู้อื่นคือจับดีแท้ตี
อ่าก็เลย
เอา
ลองเห็ดเหรียญลองเบิ่ง
เลขมันมี
นี่ตัวใดเนี่ย
เลขมันมีสี่โตแต่ว่าตัดให้แล้วเด้อค่ะ
แปดห้าหนึ่ง
มีแปดห้าหนึ่งมีห้าหนึ่งสองมีสองหนึ่งห้านะคะเลขสามโตมีแปดหามีหาหนึ่งมีหนึ่งสองนะคะ
ห้าหนึ่ง สอง
ทั้งหมดทั้ง
สองหนึ่งห้ากับหาหนึ่งสองตัวเดียวกันกลับกัน
นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสรุปว่าแมวขึ้นรถแม่ค่ำนี่เด้อค่ะ เพราะว่า แปดหนึ่งสองออกแล้วก็ตัดลงมาเลยเหลือแต่
จับหมุนกันเอาเนาะ
จับหมุนมาเลยเป็น แปดหาหนึ่ง
หมุนกันเอาด้วยครับเด้อ
สองหนึ่งหาสองหาหนึ่งนี่นะคะ แปดห้าห้าหนึ่งหนึ่งสองเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขึ้นห้ารอบ <laughs> เพื่อนย่านบ่ซื้อบ่
พวกคักใจเพิ่นว่า
ขึ้นห้ารอบแล้วนะคะ
เพิ่นเวียนขึ้น
ว่าแม่เพิ่นให้เอาหาเป็นหลัก
เที่ยว เที่ยวขึ้นเที่ยวขึ้นบัดนี้ก็ขึ้นบัดใดก็เอื้อนแต่แม่แม่แม่
ย่านเพิ่นย่านบ่เบิ่งย่านบ่เห็นเพิ่นนั่นล่ะ
แม่อยู่หั่นแล้วญาติบ่เบิ่ง
อืม จะลองเบิ่งนะครับเด้อ
ขึ้นแต่ละครั้งโดนบ่ไปนอน
รับไว้นะ
ก็อัน
เต็งไว้บ่
บ่โดนข้าวเดียวก็ลง
อืม
คือไมโลนนทิยานี่
อืม
นอนไว้เลยเด้บ่ลงเลย
หาน้อย
อืม
ถือคู่มือ
ทุกมื้อ
เปลี่ยนคันขึ้นเปลี่ยนคันไปอยู่หัน
เอ่อ
อันนี้บ่เปลี่ยนแม่
มีรถเก๋งล่ะเขาสามโตวตรงๆเลยเกตหนึ่งสี่มือเดียวออกสองน้อยหมู่บ้านนี่รถกระบะก็ออก
นั่นอยู่
ศูนย์หนึ่งตรงๆรถสีส้มกับแปด เก้าเก้าหาตรงๆ วันนี้เอานาไปถูทะเบียนมอไซค์มื้อนั้นขึ้นหลังคารถขึ้นหลังคาบ้านลงมามาเอานาถูทะเบียนมอไซค์ถูอยู่หม่องหาหนึ่งก็ออกหาหนึ่งตรงๆเอ้า
เออ
อืม
<laughs> ก็เจ้าได้ค่ากับเขาอยู่นะคะ อ้าขอบคุณแม่ค้ำหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี วันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแม่ค้ำนะคะ
แคปหน้าจอเอาไว้เด้อครับเด้อ
สุกๆมันๆเลขแมวขึ้นรถก็เลขฝันมีสิบเอ็ดหางเดียว